สวัสดีค่ะขวัญเฉลิมขวัญรัตนโกศลค่ะ อยู่ทีม S Shape ได้รางวัลอันดับ 2 ค่ะ ในภารกิจ Legacy รวมใจสลายไขมันค่ะ แรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักของขวัญก็คือได้มาเที่ยวที่กรุงเทพแล้วก็ได้มาเห็นเสื้อผ้าที่ตัวเองชอบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าพวกนั้นได้ แล้วก็คือเหมือนเจ้าของร้านอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยร้านหนูไม่ได้ขายเสื้อผ้าคนอ้วนนะคะพี่อะไรเงี้ยคือความรู้สึกเราเฟลมาก แล้วก็เลยตั้งใจที่จะแบบว่าลดน้ำหนักดีกว่าเนาะจะได้ใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองชอบค่ะ คือขวัญเป็นคนที่ถ้าลดคนเดียวค่ะลดยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าเข้าโครงการนะเหมือนกับมีแรงบันดาลใจในการลด เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในโครงการน่ะก็คือจะมีแรงบันดาลใจแบบเดียวกัน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีคนที่มีแรงบันดาลใจแบบเดียวกันแบบเราเนี่ยมันสามารถที่จะลดได้ไวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างน้อยคือตรงนั้นก็มีโค้ชช่วยดูแลด้วย แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีในการลดน้ำหนักด้วย เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขอะค่ะ วิธีส่วนตัวของขวัญคือในตอนแรกอะค่ะขวัญปั่นจักรยานก่อนเลยกลับไปที่บ้าน คือปั่นจักรยานเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นน้ำหนักเราก็ลงแล้วเราก็ดีใจแล้วก็แบบสัดส่วนของสะโพกก็ลดลงแล้วขาก็ลดลงแล้วแต่อยากให้แบบส่วนอื่นเนี่ย firm มากขึ้นก็เลยเข้าฟิตเนสตัวช่วยในการลดน้ำหนักของขวัญนะคะขวัญจะมีตัวช่วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะทั้งบล็อกแล้วก็ burn แล้วก็ดีท็อกเลยนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเพื่อนคู่ใจในการลดน้ำหนักเลยคือมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำได้จริงๆเราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้จริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนในการร่วมเดินทางของขวัญจากน้ำหนัก 68 กิโลค่ะมาถึง 51.2 กิโลได้ตัวช่วยดีๆอ่ะมันทำให้เราอ่ะไปถึงฝันได้แล้วก็สามารถที่ทำให้เราสุขภาพดีได้ด้วยนะคะ พอใจมากๆค่ะเพราะว่าคือขวัญอะ อยากจะลดมานานแล้วแล้วก็ทำไม่ได้สักทีก็พอมีโครงการนี้ค่ะทำให้เราแบบฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างนี้นะคะไขมันจะไม่ไปไหนถ้าเป็นคนตัวใหญ่แต่ทานอะไรเท่าเดิมนะคะภารกิจเลกาซีรวมใจสลายไขมันเปลี่ยนเป็นเราคนใหม่อย่างที่ต้องการค่ะ